อุ๊บไปทางสีเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แม่ต้อยเอฟซี
โอ้ยมาบ่ได้
บ้านแสงทองฟินแลนด์
สวัสดีค่ะ
พากันปวงแต่เช้าละวัน มุกข่อย ปวงหยังตีเบิ่งตีละพี่น้อง อันแม่ใหญ่แอวแล้วสิไปเอาอีหยังเบิ่งแล้วถือไม้ฟ้อยที่ละค่ะ ย่างไปเบิ่งติดตาม ติดตามไปเบิ่งว่าเราสิไปเอาอีหยังแต่เช้าแต่เสี้ยวเนาะค่ะ ถือไม้ฟ้อยจอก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 ไปแล้วพี่น้อง ไปหยังน้อมันเนาะ ติดตามดู แล้วสิไปหยัง
ตั้งสีเด้อพี่น้องเอ้ย
ตื่นแต่เช้าแต่เสี้ยวไปเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ มานี่มานี่มานี่ถือไม้ฟ้อยมานี่ว่าซั่นถือไม้ฟ้อยไปหยังข่อยบ่ดูปานนั้นเด้สิไปกวดอีหยังทางพุ่นน่ะ โอ้ย บัดใดแท้ เพิ่นสิมาเอาดอกแค่พี่น้อง เอาดอกแค่ เอาไปหยังล่ะพี่
ไปหนึ่งปลา
หนึ่งปลา หนึ่งปลาให้ทีมงาน แม่บัดนี้
หอยได้เนาะบาง หอยที่หอย
หอยไปลักหัวนี่
หอยที่หอยให้เจ้าเก็บ
หอยไปลักหัวนี่ บ่เป็นหยังดอกมันบ่พังดอก
มันจังสิบ่ถือดินนะ เป็นผู้ก่อให้เจ้าเป็นผู้เก็บ
หักลงน้ำพี่น้องมันจังอัน
จังบ่ถือ
คอยอันสูงมันสูงหลายมันเอาบ่ได้พุ่นน่ะ แบบสูง เสี้ยน เสี้ยนขึ้น เสี้ยนขึ้นบ่แม่นเสี้ยนบั้งไฟ
โอ้ย ยันกินดอกแค่
เสี้ยนขึ้นดอกแค่ เบิ่งพี่น้อง หักลงมาค่ะ
เอออันนี้ว่าต้องเอามาเก็บเอาผีเลย
หักลงมาเพราะว่าเราจะได้เก็บง่ายๆเนาะค่ะ เพราะว่ามันสูงหลายเราก็เก็บยาก สูงหลายเก็บยาก
ทางทางนี้พ่อแล้วเนาะ
ถ้าเออทางนี้เก็บถึงอยู่
มันต่ำเลยดอกทาง
เลาะนี่ต่ำ
ต้นนั้นตี้เอาบ่ถึงอยู่
บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะ ของบ้านแสงทองฟินแลนด์เฮา มื้อนี้ก็มืดครึ้มอีกคือเก่าพี่น้อง มืดครึ้มอีกคือเก่าเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเก็บดอกแค พูดนะ ผู้
ดอกแค่
ผู้เก็บกับมวยรวยอยู่
คนที่อายบอกแค่
ผู้เก็บกับมวยรวยอยู่พี่น้อง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดทิป เฮ็ดทิปหาผักให้ ทีมงาน หนึ่งก็กินดีดีหนึ่งแล้วตำบัก พริกตำแจ่วบักพริกดิบ ตรงนี้ตรงนี้ ก็ว่าไอ้เฮาสิหักลงเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันก็ต้นใหญ่อยู่เห็นบ่ถ้าหักลงมันก็แตกกิ่งออกมันก็เก็บได้ง่ายถ้ามันอยู่สูงมันก็เก็บบ่ได้เนาะค่ะ
มันสูงโพด ผู้เก็บมีแต่ผู้เตี้ย
หมา มีแต่ผู้หุ่นสวยๆเนาะค่ะ
<laughs> มันบ่ถึงต้นแค
ที่เก็บดอกแค ไปให้ทีมงาน ไปนึ่งก็ได้ไปแกงส้มก็ได้ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง
ผัดใส่ซอสหอยก็แซ่บ
ผัดใส่น้ำมันหอยใส่ซอสหอยก็แซ่บเนาะค่ะ งามคักงามแน่ ช่วงนี้ดอกแคกำลังเป็นดอก เนาะค่ะพี่น้อง
แบบนี้ผัดแซ่บ
เออจานซ้อนสมัยตะกี้อึดผักหลายนี่จังสีก็เก็บเอาเด้
นี่แหล้วเอาไปผัด
โอ้ยคุณชายลูกชายหล่าขอก็มานำ เดี๋ยวเรามาเก็บต้นนี้ต่อเนาะค่ะ เราก็ออกมาชมทางพี่อีกเนาะค่ะ เพราะว่า เมื่อวานนี้ทีมงาน ปลูกต้นไม้เพิ่นก็ได้ปูหญ้าปูหยังแล้วเนาะค่ะ ปูหญ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแบบสวยงามเลยพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นเสาไฟเมื่อวาน ไอ้ทีมงานสร้างไฟฟ้าเพิ่นก็มาเอาเสาไฟฟ้า เข้าไปในคาเฟ่เนาะค่ะคาเฟ่นาริตะ พอดีได้ ได้จังหวะพอดีเนาะค่ะพี่น้องฝนตก ทีมงานเพิ่นก็ได้มาปลูกหญ้าปลูกหยังเนาะค่ะ เอา ลูกชายข่อยแนวปล่อยเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ต้องย่างนำเป็นธรรมดาล่ะเพราะว่าหมาเฮาบ่ได้ขังเนาะค่ะนายเตกับนายหิวเฮาบ่ได้ขังเห็นคนย่างไปไสเพิ่นก็จะย่างนำอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้พาเพิ่นไปทั่วทีปดอกเพิ่นก็ย่างไปตามประสาของเพิ่นเองเนาะค่ะ เพิ่นจะมานอนเฝ้าอยู่หน้าบ้านนี่ เวลาคนมาคนหยัง ก็เห่าก็หยังเนาะค่ะ ทีมงานปลูกหญ้า ทางพี่ก็ปลูกแล้วแล้ว ส่วนทางด้านนี้ก็ปลูกแล้วแล้วเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศที่ สวยงาม ลังหม่องลังบอนเพิ่นก็ ปลูกบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะ ทีมงานปลูกหญ้า หญ้านี่ปลูกติดง่าย เห็นเพิ่นปลูกอยู่รอแถวคาเฟ่ ติดข้าวเดียวปะเตะปะ นะคะ ก็จะเป็นสวนที่สวยงาม ข้างบนก็จะมีต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะ ทางนี้ก็จะ เป็นเขียวชอุ่มไปนำ ไป อยู่บ้านแสงทองฟินแลนด์ก็ถ่ายคลิปอยู่รอแถวบ้านนี่ล่ะพี่น้อง เจ้าเสียไปถ่ายอยู่หม่องใดเนาะค่ะ ใครอยากให้กำลังใจกะ กดไลค์กดแชร์ให้ท่อนตัวเนาะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ มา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  มาเตะมา เตะมา เตะมา อะไรแบบนี้ ปลูกต้นหญ้าแบบสวยงามนะพี่น้องเริ่มปลูกแล้ว ปลูกไปเรื่อยๆทยอยไปเรื่อยๆเนาะค่ะ พาอัปเดต เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ก็ครึ้มคือเก่าพี่น้อง ครึ้มคือเก่านะคะ ครึ้มคือเก่า สะอ่อนฝน ฝนตกลงมา คลิปนี้ก็พาพี่พาน้อง เลาะเบิงเลาะชมคือเก่าเนาะค่ะ เลาะเบิงเลาะชม บ้านแสงทองฟินแลนด์ของเฮา แต่ละมื้อแต่ละเว็นสวยงามส่ำใด สร้างก็กำลังเริ่มทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ไอ้เต้เพิ่นก็มาย่างชมนำ ก็บ่ถึงกับว่าไปทำลายหม้องใดเนาะค่ะ เพราะว่า เพิ่นก็ หมาบ่ได้ผูกมันก็ต้องย่างเป็นธรรมดาเนาะค่ะ เอฟ ซี จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยกับพาเลาะพาชมบริเวณรอบบ้านแสงทองฟินแลนด์คือเก่าเนาะค่ะ ค่ะ จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำในเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้ากับแม่ต้อยค่ะ กับน้องหิวน้องเต้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เสียไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าพี่น้อง สวัสดีค่ะ พู้นน่ะเบิ่งเพิ่นม่วนเพิ่น นี่เพิ่นนายเต้ จักหน่อยแล่นไปแล่นมาก็ไปลงเล่นน้ำท่อนแล้ว